ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตโปรโมทหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีเพจใหม่แล้วครับนั่นก็คือ Now 24 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเพจกางเกงที่ผมขายจริงๆไม่ใช่แค่กางเกงหรอกมันเป็นเสื้อผ้านู่นนี่นั่นอาจจะเป็นบาสเกตบอลหรือไม่ใช่บาสเกตบอลก็ได้นะครับรวมๆกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ไปให้น้องคนนึงถ่ายเป็นภาพโปรโมทสินค้ามาให้เพราะก่อนหน้านี้ดูอันที่ผมถ่ายคือเพื่อนผมอยากได้กางเกงใช่ไหมผมก็เลยถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูว่าเออนี่กางเกงกูมีลายนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผมเลยถามว่ากูบอกให้มึงส่งรูปกางเกงไม่ใช่ผ้าขี้ริ้ว <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ต้องแบบว่าทำภาพดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยไปให้น้องคนนี้เขาถ่ายมาโอ้โห ดูดีกว่าที่คิดผมรู้สึกว่าน้องเขาทำให้ผมดีมากๆเขามีความเป็นมืออาชีพมากคือใจผมเนี่ยอยากให้น้องเขาแบบใส่ปุ๊บแล้วเอามือถือถ่ายโง่ๆผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็ลงแค่ IG น้องเขาธรรมดาอะไรอย่างงี้มาอันนี้มีตากล้องมีแบบโอ้โหดูดี set up จะไปถ่ายสถานที่นี่นี่พี่หนูจะไปถ่าย location นี้เอาไหมอะไรเงี้ยคือแบบทำมืออาชีพจริงๆถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็สามารถไปติดตามน้องเขาได้นะครับคือผมจะขึ้นภาพไว้นี้ก็คือผมไม่ให้เห็นหน้าถ้าอยากเห็นหน้าน้องเขาเต็มๆก็ไปดูใน Instagram ของน้องเขานะครับเพราะว่ากดติดตามด้วยอะไรเงี้ยเผื่อว่าในอนาคตน้องเขามีผู้ติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติผู้ติดตามน้องเขาเยอะขึ้นเวลาเราจ้างน้องเขาถ่ายรูปมันจะแพงขึ้นเปล่าวะโอ้ไม่ต้อง ไปตามนะ เจ็บอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับกับลาเมโลบอลที่ตอนแรกโอ้โหอุตส่าห์จะเล่นเสถียรกำลังมาดีๆเลยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากที่สุดตลอดการเล่นอาชีพ31แต้มต่อเกมใครก็คิดว่ามาดีสุดท้ายเจ็บน่องซ้ายพักอีก2อาทิตย์คือนี่คือเป็นปัญหาของลาเมโลบอลนะครับที่เป็นมาอย่างยาวนานเลยตั้งแต่ประมาณ2ฤดูกาลล่าสุดคือฤดูกาลที่แล้วลาเมโลบอลได้ลงเล่นเพียงแค่22เกมแล้วฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับก็ลงเล่นเพียงแค่36เกมคือมันทำให้ตัวลาเมโลบอลมีมูลค่าในการคือมูลค่าการตลาดมันเยอะอยู่แล้วแต่มูลค่าในการที่แบบว่าอยากเอาตัวเทรดมาอยากเอาตัวเข้าร่วมทีมอ่ะมันน้อยลงซึ่งตรงนี้ที่ผมต้องขอพูดถึงลาเมโลบอลเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนตอนนี้มีการพูดถึงนะครับว่าลาเมโลบอลกำลังจะไปเลเกอร์หลายคนบอกว่าเทรดเอาดีโลออกไปเอาลาเมโลบอลมาไหมผมต้องโอ้โหเพื่อนอย่า ใจผมมาบอกอย่าเอาลาเมโลบอลมาเลยเอามาคัสสมาร์ทมาดีกว่า <laughs> จริงๆใจผมนะถ้าเลเกอร์เอามาคัสสมาร์ทมานะอย่างน้อยช่วยเกมป้องกันอะไรเพิ่มมาเลยลาเมโลบอลอาจจะดูดีกว่าในสายตาหลายคนนะครับแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยมาคัสสมาร์ทเนี่ยลงเล่นได้ตลอดสม่ำเสมอนั่นคือสิ่งที่เลเกอร์ต้องการนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าแอนโทนีเดวิดกับเลบรอนก็ไม่รู้จะเจ็บตอนไหนแล้วเลบรอนช่วงนี้ก็ยิง3เยอะเกินไปยิง20ลูกล่าสุดไม่ลงสักลูกเพื่อนทีนี้กลับมาที่ลาเมโลบอลนอกจากเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของผลงานของทีมอีกด้วยนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนตอนนี้ทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้มา5เกมติดแล้วก็ผลงานโดยรวมของทีมเนี่ยชนะแค่6เกมแพ้ไปถึง14ตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่เริ่มต้นมาทีเนี้ยคนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องหาคนมาช่วยอะไรสักอย่างแล้วไหมแต่ว่าผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตมีผู้เล่นที่ดีเยอะครับแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บหลายคนอย่างแกรนท์วิลเลียมก็เอ็นไขว้หน้าฉีกขาด torn ACL เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อะไรมาร์ควิลเลียมก็มีอาการเจ็บบริเวณฝ่าเท้าเนิร์ดริชาร์ดก็มีอาการเจ็บบริเวณซี่โครงบริดเจสกระดูกช้ำที่บริเวณเข่าขวาคือแบบมึงเจ็บกันทั้งทีมอ่ะเป็นอย่างเงี้ยแล้วลาเมโลบอลก็เพิ่งมาเจ็บน่องซ้ายอีกคือแบบโอ้โห มาที่พูดมานี่คือประมาณ 5 ตัวแล้วนะ ก็เลยมีการพูดคำว่า เออ อย่างนี้ชาร์ลอตฮอร์เน็ตควรจะเอาใครมาเสริมนี่นะ จนสุดท้ายลาวาบอมาปล่อย bomb ลาวาบอครับ คุณพ่อของลาเมโลบอลแหละไปดูเกมที่ชาร์ลอตฮอร์เน็ตเจอกับนิวยอร์กนิกส์ก็ถ่ายไลฟ์อินสตาแกรมของตัวเองครับ แล้วก็พูดประมาณว่าเราต้องมีคนมาช่วย ต้องหาใครสักคนหนึ่งมาช่วยทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตให้ไปได้ไกลกว่าเดิม ก็มีการพูดคุยเลยครับว่าการพูดแบบนี้ของลาวาบอลเนี่ยมันหมายถึงลอนโซ่พี่ชายของลาเมโลหรือเปล่านะ เฮ้ย พี่น้องเล่นร่วมกันนี่ดูดีนะเฮ้ย อย่างนี้หมอชอบ <laughs> คืออันนี้ผมต้องขออภัยนะผู้ชมคือผมไม่ได้อยากให้นักกีฬาเจ็บผมไม่ชอบ ผมอยากดูแบบประสิทธิภาพเต็มๆของนักกีฬา แล้วแต่ละทีมจะได้มีแบบผู้เล่นเก่งๆ จะได้ดูเกมมันๆ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าทั้งลอนโซ่บอลและลาเมโลบอลเนี่ยตระกูลนี้เนี่ยเจ็บเยอะเหมือนกันลาเมโลบอลอาจจะไม่ได้เจ็บหนักแต่ก็อย่างที่เห็นแหละลงน้อย ส่วนลอนโซ่บอลโอ้โหเจ็บมา 4 ปี 5 ปีติด ซึ่งพอลอนโซ่บอลกลับมาเอาในความรู้สึกผมนะครับลอนโซ่บอลนะตอนนี้อาจจะยังกลับมาไม่100%แต่ว่าถ้าหากว่าเราให้เวลาเขาประมาณสัก 1-2 ฤดูกาลจริงๆแค่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียวผมก็ยังเชื่อว่านะครับลอนโซ่บอลยังสามารถที่จะกลับมาเล่น แล้วก็อยู่ใน high level ได้ แต่ว่าณที่นี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาลอนโซ่บอลมาอยู่กับลาเมโลบอลจริงๆเนี่ยสองคนเนี่ยมีวิธีการเล่นที่ไม่ได้เหมือนกันก็จริง แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็คือ point guard ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบ่งกันถือบอลได้อย่างไร ซึ่งถ้าเอาความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าลอนโซ่บอลมาอยู่กับฮอร์เนตจริงอ่ะคนถือบอลควรจะเป็นลอนโซ่บอลเนาะเป็นแบบกระจายแล้วก็เน้นป้องกันเพราะว่ามี court vision ที่ดีกว่า ส่วนลาเมโลบอลเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบว่า scorer เป็น shooting guard แบบเต็มที่เลยคือทำแต้มไปเลย ซึ่งอันนี้มันก็น่าสนใจ เพราะอะไรเพราะว่า 2 พี่น้องมาเล่นร่วมกันเนี่ยมันก็มีstory อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีเนี้ยคนมันก็เลยลามไปถึงลีแองเจโลบอลคนกลางของพี่น้องตระกูลบอลถ้าสมมุติว่านะครับสามคนนี้เนี่ยมาอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยโอ้โหชาร์ลอตฮอร์เน็ตนี่น่าดู อาจจะในแง่ของฝีมืออาจจะไม่ใช่top tier ลุ้นแชมป์เต็มตัวเหมือนลิเวอร์พูลแมนยูอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่ แต่สุดท้าย story มันได้เหมือนคู่เลบรอนกับบรอนนี่เห็นไหมคือแบบโอ้ยสามพี่น้องเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยคนก็แบบวิเคราะห์กันใหญ่เพราะว่าคนที่พูดออกมามันคือลาวาบอลไงคือพ่อก็แบบเอ้าเฮ้ยพี่น้องมาเล่นด้วยกันดีอะไรเงี้ยมันดีกับทุกคนที่ถามว่าทำไมมันถึงเป็นลอนโซบอลกับลิงเจโลบอลมาได้เพราะว่าเนี่ยลาเมโลบอลเป็นแกนหลักของทีมอยู่แล้ว แล้วทีมถามว่าตอนเนี้ยต้องการประสบความสำเร็จได้แชมป์เลยไหมมันก็ไม่ แต่ถ้าถามในฐานะของเจ้าของทีมอ่ะอยากมีรายได้เปล่าอยากขายตัวได้เปล่าอยากให้ทีมมีพื้นที่ในสื่อหรือเปล่านี่เอามาดิสามพี่น้องเล่นด้วยกันทำไมจะไม่ why not นึกออกว่าแถมมีพ่อเป็นโปรโมเตอร์อีก ถ้ามีลาวาบอลเข้ามาแบบช่วยแบบว่ากระจายชื่อเสียงอ่ะนึกออกว่ามันโอ้มันได้อยู่แล้วครับเพราะขนาดเราก็เห็นขนาดทีมเลเกอร์ยังทำอ่ะแล้วทำไมจะไม่ได้ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะขัดกับที่ก่อนหน้านี้ตัวลอนโซบอลแบบว่าบอกให้น้องชายตัวเองเนี่ยไปเล่นที่overseas หรือว่าไปเล่นต่างประเทศนะครับก็คือก่อนหน้านี้มันมีการเขาเรียกเหมือนเป็นพอดแคสต์นะครับของน้องแองเจิลรีสน้องแองเจิลรีสก็คือนักกีฬา WNBA ของทีม Blue Sky อะไรครับของผู้หญิง WNBA แล้วทีนี้ในการให้คำสัมภาษณ์เนี่ยก็เหมือนประมาณว่าตัวลอนโซบอลเนี่ยแนะนำให้ลีแองเจโลก็คือไอ้น้องคนกลางเนี่ยไปเล่นที่ overseas เถอะไม่ต้องเล่นที่ G League แล้ว เพราะว่าโอกาสของคุณน่ะมันหมดแล้ว ในขณะที่ตัวลีแองเจโลบอลบอกเฮ้ยกูยังเล่นได้ ผมยังมีสิทธิ์กลับ comeback มาใน NBA อย่าพูดอย่างนั้นผมยังมีโอกาสขอแค่ได้รับโอกาสเท่านั้นเอง แต่ตัวลอนโซบอลก็บอกว่าคุณได้รับโอกาสนั้นแล้วทีมชาร์ลอตเคยให้คุณมาลงเล่นแล้ว คุณได้รับโอกาสนั้นแล้ว แต่คุณทำไม่ได้ คือลอนโซบอลก็ไม่ได้พูดแบบเหยียดหยามน้องนะ แต่ลอนโซบอลพูดในแง่ของแบบให้คำแนะนำว่าเฮ้ยคุณเล่นใน G League ตอนนี้ผลงานคุณก็ไม่ได้ดีแล้วก็แถมเป็นสำรองอ่ะเล่น G League ยังเป็นสำรองอ่ะสู้ไปอยู่ overseas ไปเล่นต่างประเทศแล้วแบบทำ30 แต้มทำผลงานดีๆดีกว่าไหมแถมได้เงินจริง ๆ ด้วย เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย G League เนี่ยเล่นเนี่ยถึงแม้ว่าชื่อชั้นมันจะบอกว่าเป็นรองแค่ NBA อะไรอย่างเงี้ยแต่มันได้เงินน้อยน้อยแบบอยู่ไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยครับต้องทำอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนาะตระกูลบอลเขาแบบมีตังค์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีจังหวะหนึ่งเว้ยที่เหมือนกับว่าตัว Angel Reese แบบพูดเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยลีแองเจโลบอลคุณมีแผนกับชีวิตคุณยังไงอะไรอย่างเงี้ยตัวลีแองเจโลบอลเหมือนพูดประมาณว่าแบบผมอายุ 26 แล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้มีแผนอะไรก็คืออยากจะไปเล่นใน NBA คือเหมือนแบบเล่นบาสไปวันๆไม่คิดอะไรแล้วแองเจลรีสก็เหมือนพูดว่ามึงอายุ 26 แล้วมึงยังไม่มีแผนอะไรในชีวิตอะไรแบบประมาณนี้เหรอแต่ว่าบทตรงนั้นอ่ะถูกคัดออกไปแบบถูกตัดบทออกไปเพื่อที่จะแบบไม่พูดประเด็นเหมือนแบบไม่พูดประเด็นนี้ต่ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือบรรยากาศตอนนั้นอ่ะมันก็ดูแบบ มันทำให้รู้สึกว่าดิงเจโรบอลดูแบบยังแบบไม่มีอะไรในชีวิตเลยอ่ะทั้งที่แบบอายุเท่านี้แล้วเป็นคนมีชื่อเสียงจริงๆแล้วคุณสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะแบบผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่อยากพูดคำนี้แต่ว่ามันดูแบบดูเป็นคนไม่เอาไหนหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเบื้องหลังเขาอาจจะทำธุรกิจขายเสื้อผ้าหรืออะไรที่แบบได้ตังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือค่าเฉลี่ยของดิงเจโรบอลตอนนี้ขนาดอยู่ใน G League นะครับอยู่ที่ 4.4 แต้มกับ 1.1 rebound ต่อเกมสถิติแบบนี้มึงอยาก comeback NBA มันยากกว่าเพื่อนมันไม่ได้ ขนาดคาวามูระยูกิคาวามูระทำแม่งสถิติโคตรดีเลยยังแทบจะไม่ได้ลงแบบแทบจะไม่ได้กลับมาเลยนะครับ อันเนี้ยผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าลอนโซบอลนะครับย้ายมาอยู่ที่ชาร์ลอตฮอร์เน็ตมาอยู่กับน้องชาย แล้วเลียงโจโลเนี่ยมันจะได้บุญกุศลนี้ไหมอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าการให้คำสัมภาษณ์ตรงนี้เป็นการมันไม่ใช่สัมภาษณ์แบบพูดในความเป็นจริง แต่จะเป็นการแบบว่าสื่อให้ทุกคนรู้ว่าเลียงโจโลบอลเนี่ยยังอยากที่จะกลับไปเล่นใน NBA นะเป็นการบอกไกลๆแบบเหมือนเป็นการโฆษณาแบบไม่โฆษณา แบบพูดแบบ hint ว่าแบบเลียงโจโลบอลเนี่ยยังมีความใฝ่ฝันที่จะกลับไปสู่ NBA ดังนั้นถ้าสมมติว่าลอนโซบอลและลาเมโลบอลพี่คนที่ 1 และน้องคนที่ 3 ของผมได้เล่นอยู่ทีมเดียวกันแล้วเราก็ผมก็ยินดีครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะอนาคตจะเป็นอย่างไร อันนี้ต้องรอจบฤดูกาลนี้ก่อน เพราะถ้าหากว่าเราดูตามสัญญานะครับลอนโซบอลจะหมดสัญญากับทีมชิคาโกบูลในฤดูกาลนี้นะครับ คือจบเนี่ยก็จะกลายเป็น free agent เลย แล้วจริงๆในฤดูกาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลอนโซบอลก็เกือบจะไม่ได้ต่อกับชิคาโกบูลนะครับ โชคดีครับที่สัญญาเป็น player option ตัวลอนโซบอลก็เลยเลือกที่จะอยู่กับทีมต่อ แล้วก็มาเดี๋ยวรอพิสูจน์ตัวเองว่าได้หรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่าจบฤดูกาลเนี้ยแล้วไปย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ชาร์ลอตฮอร์เน็ตจริงๆเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าดูน่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับและนอกจากเรื่องของตระกูลบอลแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของสเตฟเคอรีด้วยครับที่ในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยไหวแล้ว ผมไม่อยากพูดคำนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเคอรี่ก็คือเคอรี่นั่นแหละ ก็อาจจะสามารถที่จะพลิกชะตาฟ้าลิขิตทำให้ Golden State Warrior กลับมาลุ้นแชมป์ อันนี้ผมพูดอย่างเงี้ยมันจะเป็นการอวย Golden State Warrior เกินไปหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วทีม Golden State Warrior ก็เคยขึ้นอันดับหนึ่งของตารางฝั่งตะวันตก แต่ว่าแค่ฟอร์มหลังๆนี่มันอาจจะดูแบบว่าแกว่งๆแพ้4เกมติด แล้วก็มีการแบบเปลี่ยนตัวแบบแปลกๆ ซึ่งนักข่าวก็ไปถามนะครับว่าเฮ้ยในช่วง 4 เกมที่แพ้ติดมาเนี่ยทีม Golden State Warrior มีการ rotate ตัวผู้เล่นที่เยอะมาก คือใช้ผู้เล่นถึง 13 คนนักข่าวไปถามว่าเคอรี่รู้สึกยังไงแบบใช้ผู้เล่นเยอะเกินไปหรือเปล่า ซึ่งตัวเคอรี่ก็ยอมรับนะครับว่าทีมของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่เยอะเกินไป แล้วมันทำให้นักกีฬาจับจังหวะการเล่นของตัวเองไม่ได้เหมือนแบบนึกออกไหมแบบลงไปเล่นนิดเดียวถูกเปลี่ยนออกแล้วลงไปเล่นนิดเดียวถูกเปลี่ยนออกแล้วมันแบบมันเครื่องยังไม่ร้อนเลยยังจับจังหวะการยิงอะไรไม่ได้เลยมันก็เลยค่อนข้างยากนิดนึงครับแล้วก็ถ้าถามว่าให้ลดการเปลี่ยนตัวลงไหมเคอรี่ก็ยอมรับนะครับว่าควรจะตัด 1-2 ตำแหน่งออกไปให้ลดแบบ rotate เหลือแค่ประมาณสัก 10 คนหรือ 11 คนก็พอ แต่เนี่ยคือ rotate มาเล่น 13 คนอ่ะมันเยอะเกิน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทีมควรจะหาทางออกร่วมกันนะครับในขณะที่ทางด้านของเคอรี่เองเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องของการที่ลงเล่นน้อย ลงเล่นโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ 3 คือเราจะเห็นนะครับมีข่าวแบบข่าวลือมาว่าเฮ้ยทำไมสตีฟเคอร์ปล่อยให้เคอรี่นั่งพักนานจังทั้งที่ตอนแรกนำอยู่พอเปลี่ยนเคอรี่ออกเอาทีมตามตามตามมาแล้วก็โดนแบบทิ้งห่างไปค่อยเอาเคอรี่กลับมาทำไมไม่ให้เคอรี่ลงเล่นเยอะกว่านี้ ตัวเคอรี่ก็ออกมายอมรับนะครับว่าเขาเองก็อยากจะลงเล่นให้มากกว่านี้ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของหัวเข่าเหมือนกัน คือตอนนี้เคอรี่บอกว่าเข่าของเขาเนี่ยมันมีอาการเจ็บอาการปวดแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนตั้งแต่เล่นใน NBA มาเลย มันก็เป็นเรื่องของ aging เรื่องของอายุอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากังวลไหม คือมันไม่ได้เจ็บแบบอ๋อผมเล่นไม่ไหวพี่ชาย มันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นแบบว่า โอ้วันนี้แม่ง มันก็เจ็บเถอะวะ <laughs> มันรู้สึกแบบว่าไม่ fresh อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยตัวเคอรี่เองก็พยายามที่จะปรับตัวนะครับ แกก็บอกว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็ต้องมีเรื่องราวให้เข้ามาให้คิดมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถามว่ายังไหวไหมก็ยังสู้อยู่ แต่ว่าตรงเนี้ยพอเคอรี่พูดแบบเนี้ยแฟนๆ Warrior หรือแม้แต่ตัวนักข่าวเองเขาก็จับสังเกตนะครับว่าเอ้ยถึงแม้ว่าเคอรี่จะพูดแบบว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยก็จริง แต่ว่าในความเป็นจริงถ้าพูดมาแบบเนี้ยมันก็น่ากังวลอยู่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเคอรี่ก็คือตัวหลักของทีม ถ้าสมมติว่าเคอรี่ไม่สามารถยืนระยะในการเล่นได้เนี่ย Warrior ที่เคยเป็นตัวเต็งเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนเนี่ยมันก็อาจจะกลับมา loop เดิมหมายถึง loop ที่แบบมาแพ้ 4 เกมติดอะที่แบบนำๆอยู่แล้วพลิกกลับมาแพ้นำๆอยู่ก็พลิกกลับมาแพ้อย่างเงี้ยแสดงว่า Warrior เนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างกับทีมหน่อยไหมส่วนณตอนนี้ตัวเคอรี่ก็บอกนะครับว่าเขาเองเนี่ยไม่อยากให้หลายๆ คนไปโฟกัสว่าเขาได้ลงเล่นเยอะมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าอยากให้ไปโฟกัสว่าในนาทีที่เขาได้ลงเล่นน่ะเขาทำประโยชน์กับทีมได้มากขนาดไหนต่างหากอยากให้เน้นที่ประสิทธิภาพไม่ได้เน้นที่จำนวนการลงเล่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรจะวิเคราะห์แบบไหนเนี่ยตัวเคอรี่ก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยยังแข็งแรงดีอยู่ I feel แบบ pretty strong I'm stronger นะครับแล้วก็แบบแข็งแรงขึ้น แล้วก็ยังรู้สึกดีใจนะครับที่เห็นไหมทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นค่าเฉลี่ยลงเล่นประมาณแบบ 30 นาทีต่อเกมเลยนะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูเนี่ยมันก็ประมาณนั้นนะครับตอนนี้เคอรี่เฉลี่ยลงในการเล่นนะครับอยู่ที่ประมาณ 29.9 นาที ก็คือมึงให้ 30 นาทีเถอะมึงให้กูเถอะนะครับแล้วหลังจากที่ผมฟังแบบการให้คำสัมภาษณ์ของเคอรี่โดยรวมนะครับที่เคอรี่บอกว่าอยากให้แบบว่านักกีฬาลงเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ตัวเคอรี่เองนะครับแต่ตัวเขาหมายถึงว่าชุด unit ที่ 2 ผู้เล่นสำรองหรือผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยแบบพวกน้องๆที่อยู่ในทีมอ่ะใหม่คูมิงกาโมเสสมูดี้อะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ได้รับการลงเล่นมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะจับจังหวะการเล่นของตัวเองได้เร็ว แล้วก็แบบมีความเสถียรในการเล่นส่วนตัวเขาเนี่ยได้ลงเล่นเยอะอยู่พอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าการที่เขาได้ลงเล่นแล้วแบบผู้เล่นคนอื่นยังไม่พร้อมอ่ะยังหาจังหวะการเล่นของตัวเองไม่ได้ มันก็มีผลกระทบต่อตัวเขาด้วย เพราะถ้าสมมติตัวเคอรี่จ่ายบอลไปแล้วคนอื่นแบบเนื้อว่ายังหาจังหวะการเล่นของตัวเองไม่ได้ rhythm มันยังไม่ได้ กลายเป็นว่าการลงสนามของตัวเคอรี่เนี่ยมันก็ดึงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่100%มันก็กลายเป็นว่าเคอรี่ก็มาโดนลุมอีกเหมือนเดิมเพราะว่าคนอื่นยิงไม่ได้ไงเขาก็มาเน้นป้องกันเคอรี่ดิขนาดเคอรี่ตอนนี้เนี่ยแบบดูแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยเคอรี่แบบเริ่มเข้าสู่ช่วงโรยลาแล้วอะไรเงี้ยเคอรี่ก็ยังเป็นผู้เล่นที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มประมาณ 20 กว่าแต้มเลยนะครับอย่าง 10 เกมล่าสุดเนี่ยเคอรี่มีค่าเฉลี่ยประมาณ 24.3 แต้มเปอร์เซ็นต์ field goal 47%ซึ่งมันเป็นสถิติที่ยังดีมากๆอยู่นะครับยังดีมากๆอยู่เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าองค์ประกอบของทีมมันไหลลื่นกว่านี้เคอรี่มี spacing ในการเล่นมากกว่านี้ อันเนี้ยมันก็จะทำให้ทีมกลับมาพังอาจได้เหมือนเดิม ส่วนในแง่ของการที่จะเอา big man กลับมาไหมตรงนี้ผมบอกได้เลยครับว่าอย่าไปวิเคราะห์มั่วซั่วซี้ซั้วไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น รอช่วงออสตาร์เดี๋ยวรู้กันครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร